หนุ่มใหญ่วัย ห้าสิบเก้า ปีขี่รถจักรยานยนต์ตกเหวเสียชีวิตที่อำเภอบ่อไร่ ด้านกำนันตำบลหาดเล็กนำกำลังจับแรงงานต่างด้าวเจ็ดคนหลังหลบหนีเข้าประเทศไทย และสาธารณสุขอำเภอคลองใหญ่เข้มนักท่องเที่ยวด้านชายแดนหาดเล็กป้องกันเชื้อโรคอีโบลา หนุ่มใหญ่ขับขี่รถจักรยานยนต์ตกเหวยังไม่ทราบเหตุว่าเมาหรือเป็นลมตกเหวตาย ร้อยตำรวจโทโรมรันศรีไก่พักร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรบ่อไร่ได้รับแจ้งจากแพทย์เวรโรงพยาบาลบ่อไร่ว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยอำเภอบ่อไร่นำศพผู้เสียชีวิตมาส่งที่โรงพยาบาลบ่อไร่เพื่อร่วมชันสูตรศพ พบผู้เสียชีวิตเป็นชายอายุ ห้าสิบสอง ปีทราบชื่อต่อมาคือนายสมชายพิเชษอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบแปดทับสี่ หมู่สอง ตำบลดอนปู อำเภอศรีสุพรรณ จังหวัดสุพรรณบุรี ตรวจสอบตามร่างกายพบบาดแผลที่ศีรษะ คิ้วแตกและคอหัก จากการสอบถามชาวบ้านบอกว่านายสมชายขับขี่รถจักรยานยนต์บรรทุกถังน้ำผ่านสวนยางมุ่งหน้าไปทางน้ำตกสลัดใดตั้งแต่ตอนกลางวันแต่ไม่ทราบว่าเพราะความเมาหรือเป็นลมทำให้นายสมชายขับขี่รถจักรยานยนต์ตกเหวบริเวณทางขึ้นน้ำตกจนเสียชีวิตซึ่งมีผู้ไปพบกลายเป็นศพเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและช่วยกันนำขึ้นมาส่งให้โรงพยาบาลบ่อไร่เก็บศพไว้เพื่อรอญาติมารอรับต่อไป กำนันตำบลหาดเล็กร่วมชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านจับแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองจำนวนเจ็ดคนนายหน้าพาขึ้นเรือมาส่งเสียค่าเดินทางคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเมื่อคืนที่ผ่านมาขณะที่นายปิยวุฒิประสิทธิเวชกำนันตำบลหาดเล็กพร้อมด้วยชุดรักษาความปลอดภัยหรือชรบหมู่หนึ่งบ้านของมะขามตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนั่งประจำอยู่ที่จุดตรวจที่หน้าที่ทำการกำนันตำบลหาดเล็กได้มีแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาจำนวนเจ็ดคนเป็นชายหกคนหญิงหนึ่งคนเดินผ่านมาพร้อมกระเป๋าสัมภาระจึงได้เรียกตรวจสอบและพูดคุยตรวจในกระเป๋าไม่พบสิ่งผิดกฎหมายและพบว่าทั้งหมดไม่มีเอกสารใดๆแสดงจึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินที่หนึ่งแปดสองบ้านหาดเล็กฐานสุจินดาบ้านของมะขามให้ทราบและร่วมตรวจสอบจากการสอบถามแรงงานต่างด้าวทั้งเจ็ดคนบอกว่าได้นั่งเรือแขกหางยาวมาจากฝั่งกัมพูชาโดยเสียค่าเรือคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเพื่อที่จะเดินทางไปทำงานกับนายบุญช่วยกุลศรีวรไทยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยทับหนึ่ง หมู่สี่ ตำบล เกาะช้างอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดและพื้นที่อื่นๆภายในจังหวัดตราดโดยเดินทางมาถึงที่คลองมะขามจะมีคนไทยไม่ทราบชื่อมารอรับและบอกว่าจะทำบัตรแรงงานแต่มีพิรุธคือทำไมต้องมาตอนกลางคืนจึงควบคุมตัวไว้และได้ทำการบันทึกประวัติไว้เสร็จแล้วนำส่งให้ตรวจคนเข้าเมืองดำเนินการต่อไป สาธารณสุขอำเภอคลองใหญ่ตรวจเข้มนักท่องเที่ยวที่ชายแดนหาดเล็กป้องกันเชื้อโรคอีโบลาและโรคติดต่อ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่บริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนายชำนาญชำประติสาธารณสุขอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดพร้อมเจ้าหน้าที่ได้นำอุปกรณ์มาตั้งโต๊ะที่บริเวณหน้าด่านเพื่อตรวจเข้มโรคระบาดอุบัติใหม่ที่มากับนักท่องเที่ยวและชาวกัมพูชาที่เดินทางเข้ามาอย่างประเทศไทยโดยผ่านจังหวัดตราดโดยเฉพาะโรคอีโบลาที่มีการระบาดในขณะนี้ นายชำนาญกล่าวว่าการตั้งโต๊ะตรวจโรคของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอคลองใหญ่ในครั้งนี้ได้ปฏิบัติเป็นประจำอยู่แล้วในทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ทั้งนี้โรคที่มีการเฝ้าระวังคือไข้หวัดนกโรคมือเท้าปากวัณโรคแต่ช่วงนี้จะเน้นในเรื่องโรคอีโบลาที่กำลังระบาดอยู่ในประเทศแถบแอฟริกาซึ่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดได้สั่งการให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอตามแนวชายแดนให้มีการเข้มงวดมากขึ้นโดยให้ดำเนินการตรวจวัดไข้กับนักท่องเที่ยวที่เดินเท้าเข้ามาต้องมีการซักประวัติของนักท่องเที่ยวว่าเดินทางมาจากประเทศไหนเคยเดินทางไปเที่ยวประเทศแถบแอฟริกาสามประเทศหรือไม่หากเคยเดินทางมาต้องได้รับการตรวจสอบอย่างเข้มงวดว่าไม่ติดเชื้อนี้มาพร้อมทั้งมีการตรวจวัดไข้ด้วย
กรมควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศได้มาทำการเฝ้าระวังอยู่ในพื้นที่อยู่ทุกวันนะครับโดย ตรวจการเข้าออกของประชาชนนะครับแล้วก็ดูว่ามันมีอาการผิดปกติหรือบ้างบ้างหรือไม่อย่างไรนะครับโดยเฉพาะ พวกที่เดินทางมาจากต่างประเทศดูว่ามีอาการไข้อะไรบ้างไหมในพื้นที่ของชายแดนบ้านหาดเล็กอยู่เป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว การป้องกันเนี่ยตอนนี้เราก็มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ ในส่วนของประชาสัมพันธ์ทั่วไป ส่วนโรคตรงนี้คิดว่า มันมันก็มีการเฝ้าระวังทางช่องทางเข้าออกนะครับแต่ว่าทีนี้โอกาสที่โรคมันจะเข้ามาถึงเมืองไทยเนี่ยโอกาสมันก็คงเป็นไปได้ยากพอสมควรเพราะว่า ถ้าไม่ได้เดินทางมาจาก ประเทศที่มีอัตราเสี่ยงที่เกิดจากการระบาดของโรคเนี่ยโอกาสที่จะนำเชื้อโรคเข้ามาสู่เมืองไทยเนี่ยก็คงจะจะน้อยครับแต่เราก็ยังมีการเฝ้าระวังตามพื้นที่แนวชายแดนของเราอย่างเข้มแข็งนะครับเพื่อเป็นความไม่ประมาทนะครับอีกในส่วนหนึ่งนะครับก็ในส่วนของโรงพยาบาลนะครับก็มีการเตรียมพร้อมในเรื่องของห้องแยกโรคต่างๆนะครับ
เข้าพรรษานี้พ่อว่าจะเลิกเหล้า
เลยครบพรรษาเลยนะพ่อ
ครบเลยเหรอ
ครบเลยพี่ ครบไปเลย ครบ
ทุกคนพร้อมช่วยคุณงดเหล้าให้ครบพรรษา เริ่ม สิบสอง กรกฎาคมนี้
สนับสนุนโดย นายธีรวัฒน์ แสงจันทร์ ผู้ประสานงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดตราด
สื่อกีฬาส่วนกลางเผยเซย่ายิงแฮตทริกเร็วที่สุด สาม ประตูใน ยี่สิบสี่ นาที จากการที่สุกิชิตะเซย่ากองหน้าทีมตราด เอฟ ซี ทำ สี่ ประตูในนัดที่ตราด เอฟ ซี เปิดบ้านพบพิษณุโลก ที เอส วาย เอฟ ซี เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานั้นหนังสือพิมพ์สยามกีฬาฉบับลีกไทยได้เก็บสถิติไว้และชี้ว่าแฮตทริกที่เซย่ายิงได้นั้นเป็นแฮตทริกที่ยิงได้เร็วที่สุดในดิวิชั่นหนึ่งโดยยิงได้สามประตูใน ยี่สิบสี่ นาที เกมดังกล่าวซูกิชิตะเซย่าสามารถทำประตูแรกได้ในนาทีที่ สิบเอ็ด ก่อนที่อีก สี่ นาทีถัดมาเจ้าตัวจะเรียกจุดโทษให้กับทีมได้และลุกขึ้นมาสังหารเข้าไปถัดมาในนาทีที่ ยี่สิบสี่ เซย่ามาทำแฮตทริกของตนเองได้สำเร็จและเป็นสถิติการทำแฮตทริกที่เร็วที่สุดในศึกดิวิชั่นหนึ่งฤดูกาลนี้ก่อนที่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลังเจ้าตัวจะมาซัดปิดกล่องในเกมนี้ช่วยให้ต้นสังกัดเอาชนะพิษณุโลก ที เอส วาย เอฟ ซี ห้าประตูต่อศูนย์พร้อมมีชื่อทำประตูคนเดียว สี่ ประตู สื่อฉบับเดียวกันยังเผยความรู้สึกของเซย่าที่โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ตัวเองว่ามีความสุขมากๆที่สามารถยิงได้ถึง สี่ ประตูในเกมนี้เราทำงานกันหนักมาอย่างต่อเนื่องเพื่อผลงานที่ดีของทีมหลังจากนี้พวกเราหวังว่าจะสร้างผลงานที่ดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเพื่อเป้าหมายอยู่รอดต่อไปในดิวิชั่นหนึ่งของสโมสร สัญญาณดีของทีมตราด เอฟ ซี หลังได้ชัยชนะ สาม นัดติดต่อกัน ความสำเร็จของทีมตราด เอฟ ซี เริ่มเห็นจากการเก็บแต้มได้อย่างต่อเนื่อง สาม นัดติดต่อกันคือชัยชนะในบ้านต่อทีมราชนาวี หนึ่งประตูต่อศูนย์ และชัยชนะเหนือทีมอยุธยา เอฟ ซี ในบ้านของอยุธยา เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อสอง และเก็บชัยชนะที่บ้านได้อีกครั้งต่อพิษณุโลก ที เอส วาย ถึง ห้าประตูต่อศูนย์จนเป็นที่ชื่นชมของกองเชียร์ชาวตราดที่ไม่เคยเห็นชัยชนะเช่นนี้มานานหลายเดือน สะท้อนได้จากความรู้สึกของโค้ชโป้งหรือกิจสิงหาปีชาและนายวิเชียรทรัพย์เจริญประธานที่ปรึกษาสโมสรที่กล่าวอย่างถ่อมตัวว่าทีมตราด เอฟ ซี ยังต้องทำงานหนักอยู่เพราะยังไม่บรรลุเป้าหมาย
ก็คงเป็นทุกๆฝ่ายช่วยกันนะฮะทั้งทั้งกองเชียร์ที่คอยให้กำลังใจเราแล้วก็น้องๆที่ที่ อดทนแล้วก็สู้ นะฮะเพื่อให้ต้องการสถานการณ์พลิกกลับมาครับผม
เพราะฉะนั้นผมเรียนว่าณเวลานี้ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ทุกคน กัดฟันแบบนี้ หมายความปิด หมายความว่าคนตราดพร้อมจะให้กำลังใจ ผมเชื่อว่าต่อไปจะแน่นนะครับจะแน่นก็ ดีใจด้วยครับ แต่ยังไม่ฟื้นนะฮะยังต้องอีกสัก สองสามแมตช์ครับ
ซึ่งในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทีมตราด เอฟ ซี จะต้องเดินทางไปแข่งกับร้อยเอ็ดยูไนเต็ด ซึ่งจะต้องพบกับงานหนักแน่ เนื่องจากทั้งสองทีมต้องการแต้ม ซึ่งโค้ชโป้งบอกว่าต้องประเมินผลงานของร้อยเอ็ดยูไนเต็ดก่อน เพื่อเตรียมการซ้อมเพื่อให้ทีมพร้อมมากที่สุด จังหวัดตราดเปิดศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดตราดให้บริการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์นำสู่การแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน นางสาวเบญจวรรณ อ่ามเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดตราดซึ่งทางจังหวัดได้ดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาศูนย์ดำรงธรรมที่มีอยู่โดยจัดตั้งศูนย์ดังกล่าวขึ้นที่สำนักงานจังหวัดตราดชั้นสามอาคารสารกลางจังหวัดตราดในการทำหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ความเดือดร้อนของประชาชนนำสู่การแก้ไขโดยใช้กลไกภาครัฐ ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าตามที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติได้ออกประกาศฉบับที่ เก้าสิบหกทับสองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานระดับจังหวัด สามารถให้บริการประชาชนได้อย่างเสมอภาค มีคุณภาพ รวดเร็ว ลดขั้นตอนการปฏิบัติงาน อย่างไรก็ตามแม้ก่อนหน้านี้ทางจังหวัดได้จัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วทางจังหวัดได้ดำเนินการปรับปรุงพัฒนาการดำเนินงานของศูนย์ในครั้งนี้ โดยเฉพาะการตั้งหน่วยงานภาครัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการให้บริการประชาชน ร่วมเป็นคณะกรรมการศูนย์ในการปฏิบัติงานของศูนย์ มีอัยการจังหวัด อัยการจังหวัดคดีเยาวชนและครอบครัว และอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายและการบังคับคดีเป็นกรรมการที่ปรึกษาโดยมีส่วนงานหลักประกอบด้วย ส่วนงานรับเรื่องร้องเรียน ส่วนงานบริการข้อมูลข่าวสาร ส่วนงานบริการประชาชน รวมทั้งศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ ซึ่งได้เตรียมความพร้อมในการให้บริการประชาชน ซึ่งได้มีการเปิดรับเรื่องร้องเรียนโดยตรงที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด ผ่านทางโทรศัพท์ ทางสื่อออนไลน์อย่าง เฟซบุ๊ก เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้อย่างเป็นรูปธรรม รวดเร็วและเป็นธรรม
เรื่องของการให้บริการนะแล้วก็รับเรื่องราวร้องทุกข์แต่นี้สิ่งที่ทางคสช.ให้ความเข้มข้นขึ้นก็คือสิ่งที่ชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ยมันต้องได้รับการตอบสนองตอบอย่างทันท่วงทีนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องร้องเรียนต่างๆเนี่ยเราก็จะปรับศูนย์นี้ให้มีเจ้าที่จากหน่วยงานอื่นนะเข้ามา ประจำอยู่ด้วยเพื่อถ้ามีปัญหาในนั้นเขาจะได้ดำเนินการต่อทันท่วงทีหรือมีการส่งต่อเราก็จะมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะ ถ้ามันมีเหตุบางอย่างที่จะต้องออกไปทันทีเนี่ยก็ต้องออกไม่ใช่ว่าส่งแค่เป็นหนังสือแบบเดิมๆอีกแล้วดังนั้นก็เป็นการรับประกันได้ว่าเมื่อพี่น้องประชาชนเนี่ยที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนและต้องการที่จะให้ทางภาครัฐ ช่วยแก้ไขเนี่ยก็มาที่ศูนย์ดำรงธรรมศาลากลางจังหวัดชั้นสามนี้ได้ทันทีนะก็จะได้รับการ ตอบสนองอย่างเต็มที่หรือการที่มีปัญหาโทรศัพท์มาถามในเรื่องของการจะไปติดต่อหน่วยงานใดจะต้องมีอะไรเอกสารอะไรต่างๆเหล่านี้ก็มาถามได้ที่ศูนย์นี้นะคะเราก็จะให้คำตอบ ก็คิดว่าจะเป็นตัวช่วยได้อย่างหนึ่งในการที่แก้ไขข้อขัดข้องของพี่น้องประชาชนนะเราก็จะเน้นในเรื่องของการที่จะต้องไปบำบัดทุกข์ให้เขาได้เร็วที่สุด
ความเดือดร้อนทุกประเภทเลย
ทุกประเภทเลยค่ะแต่นี้มันก็จะมีเรื่องเท่าที่ผ่านมามันจะเป็นเรื่องของการที่ร้องเรียนข้าราชการร้องเรียนความไม่เป็นธรรมในการไปรับบริการหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนั้นมันก็เป็นการที่จะต้องให้ หน่วยงานไปตรวจสอบรายงานข้อเท็จจริงแต่บางอย่างมันเป็นปัญหาข้อขัดข้องที่จะมีการเกิดข้อขัดแย้งกันเนี่ยต้องลงพื้นที่ทันทีนะ หรือปัญหาข้อขัดข้อง เอ่อเช่นในเรื่องของ เอ่ออะไรฮะมีทั้งท่อประปาทั้งไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะไปแจ้งให้หน่วยงานลงไปได้แบบทันท่วงทีก็คิดว่าบริการให้ได้เร็วที่สุดนะคะ
อำเภอคลองใหญ่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือน ที่ห้องประชุมชั้นสองที่ว่าการอำเภอคลองใหญ่นายนวรัตน์วงศ์ปิ่นเพชรปลัดอำเภอฝ่ายปกครองเป็นประธานในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านจำนวนแปดสิบคนมีนายบุญเลิศวรวงศ์ปลัดอาวุโสอำเภอคลองใหญ่ร่วมโดยก่อนการประชุมได้มีการประดับขีดเครื่องหมายและมอบหนังสือสำคัญการแต่งตั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านให้กับนายอรุณชัยพินที่ได้รับการแต่งตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างพร้อมกันนี้มีการมอบประกาศนียบัตรเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นจัตวามงกุฎไทยจมให้กับนายศิลาธนกิจกำนันตำบลคลองใหญ่และนายสุรศักดิ์อินทรประเสริฐนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่รูดการมอบประกาศนียบัตรให้กับหมู่บ้านคลองหินหมู่สามตำบลหาดเล็กที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับอำเภอจากโครงการประกวดการปฏิบัติงานของคณะกรรมการหมู่บ้านที่มีผลงานดีเด่นที่ชื่อว่าบ้านฉันมีดี จากนั้นได้มีการประชุมตามวาระประกอบด้วยการดำเนินงานตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติการเตรียมจัดงานวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคมการร่วมบริจาคและถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การแจ้งเตือนภัยสถานการณ์สาธารณภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเชิญร่วมทูลเกล้าถวายเงินสมทบมูลนิธิปอสวในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ด้วย จังหวัดตราดเปิดเวทีผ่าวิกฤตการท่องเที่ยวจังหวัดตราดเดินหน้าเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลกับการท่องเที่ยวชุมชน นางสาวเบญจวรรณ อ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวระหว่างการบรรยายพิเศษนโยบายการท่องเที่ยวของจังหวัดตราดในเวทีการประชุมวิสามัญครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตราดฝ่าวิกฤตการท่องเที่ยวจังหวัดตราดว่าจังหวัดตราดนับเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพในการรองรับการท่องเที่ยวเห็นได้จากตัวเลขแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเดินทางเข้ามาเยือนนับล้านคนทั้งนี้จังหวัดตราดมีความโชคดีที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายไว้รองรับนักท่องเที่ยวทั้งธรรมชาติทางทะเลเกาะต่างๆรวมทั้งยังมีแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่มีศักยภาพในการรองรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเช่นชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวชุมชนบ้านสลักคอชุมชนห้วยแร้งชุมชนบ้านช้างทูนเป็นต้น อย่างไรก็ตามจากการที่แหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่มีศักยภาพนำมาเป็นจุดขายแต่เรื่องของการบริหารจัดการการท่องเที่ยวโดยเฉพาะการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวระหว่างแหล่งท่องเที่ยวหลักกับแหล่งท่องเที่ยวชุมชนจะต้องอาศัยความร่วมมือของผู้ประกอบการด้านธุรกิจการท่องเที่ยวที่ประกอบธุรกิจในเชิงพาณิชย์ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสมาชิกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตราดและมีประสบการณ์ด้านการตลาดมากกว่ากลุ่มท่องเที่ยวในชุมชน หากการท่องเที่ยวทั้งสองเกิดการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวระหว่างกันจะเป็นการสร้างจุดแข็งให้กับการท่องเที่ยวของจังหวัดตราดที่สามารถตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวกลุ่มต่างๆได้อย่างหลากหลายขึ้นเกิดความยั่งยืนในการพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดตราด ภาคตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ห้าปีที่แล้ว สึนามิ พลัดพรากความหวังไปจากเรา แต่ยังมีแสงสว่างจากการได้รับโอกาส มหาวิทยาลัยไม่เพียงให้โอกาสที่จะได้เรียนรู้ แต่ยังทำให้เราได้เรียนรู้ที่จะให้โอกาสแก่คนอื่นต่อไป สิ่งที่สึนามิพัดไปจากเราไม่ได้ นั่นก็คือโอกาส
มหาวิทยาลัยรังสิต ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปันโอกาส
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาและพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night